ค่ะมาพบกับหมอควีนพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะหมอควีนจะนำ เลขเด็ดประจำของประจำวันเกิดคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เลขมงคลที่สามารถนำไปเสี่ยงโชค รวมถึงการซื้อเบอร์โทรศัพท์นะคะ การดูบ้านเลขที่ใหม่ เลขทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง หรือคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ต่างๆเลยสามารถนำเลขนี้ไปเป็นองค์ประกอบหลักในการซื้อเสี่ยงโชคได้เลยนะคะ เลขของคนที่เกิดวันจันทร์เลขเด็ดนะคะ มีหนึ่งมาค่ะ หนึ่งเด่นเลยนะคะ มีเจ็ด มีสี่ รองลงมานะคะ เป็นเลขหก เลขเก้า และนะคะ ศูนย์ สี่ หก หก ค่ะ ก็นะคะ เลขทั้งหมดนี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนกันยายน คือสามารถนะคะ นำเลขนี้นะคะ ไปเป็นเลขมงคลประจำเดือนกันยายนนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถใหม่ นะคะ การออกรถใหม่ การเสี่ยงโชคนะคะ หรือการทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลขรหัส เอ ที เอ็ม อะไรที่เกี่ยวข้องต่างๆ สามารถใช้เลขนี้ได้ ถ้าตรงกับเลขฝันของคุณ ถ้าคุณฝันนะคะ คุณ นำเลขฝันของคุณมาตี แล้วก็ถ้าเลขมีความคล้าย หรือว่าเลขเกี่ยวข้องตรงกับเลขวันเกิดของคุณ เลขท้ายบัตรประชาชนของคุณ เลขท้ายทะเบียนรถของคุณ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณ เลขพศเกิดของคุณ หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวคุณ ไม่ว่าจะเป็น บ้านเลขที่ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าเลขฝันเนี่ย คุณสามารถนำเลขเหล่านี้ มาเสี่ยงโชคได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปหาเลขอื่นนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นเลขที่เยอะแยะมากมายนะคะ พี่หมอควีนก็ขออวยพรให้ ลูกศิษย์ลูกดวงทุกคนเนี่ย ใครที่มาเห็นคลิปนี้กดติดตามช่องของพี่หมอควีนเนี่ยให้มีโชคลาภกัน พี่หมอควีนจะทำคลิปนะคะลงให้นะคะ เรื่อยๆเลยทั้งวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะคะ ถ้าใครเกิดวันไหน นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยวันเดือนปีเกิดนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ